ดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดู หน้าค่ะ มาเบิ่งหน้า เขางามงาม เขางามค่ะครับปีนี้น้ำก็พอดี สวย สวยไหม คนดิสวยปะ
คนดิสวยบ่
ต้นบักม่วงกะล่อน เบิ่งตรงหน้า เดี๋ยวพาเบิ่งตรงหน้านะคะเนาะ เขางามให้ ข้าวงามข้าวงาม เขางามค่ะค่ะ เปิด เขาปีนี้ เป็นจะได้หลายเนาะ ให้เบิ่งปูน แมงส้มทง ได้เบิ่งห่วย โอ้ลืมเอามีดมานำขึ้นไปเอามีดกันเด้อ เอาเอาเอาดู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  เจ้าแดงน้อยก็มาบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดแดง เดี๋ยวพาไปหาเบิ้งหน่อไม้พุ่นน้ำ ทั้งห่วยไหม เร็วขึ้นมาเร็ว เอามีดกับถุงไปน้ำ มองปล่อยน้ำออก น้ำพอดีพอดีค่ะฝนตกดีมื้อคืนก็ตก ตกเกือบทุกมื้อ ท้องฟ้าสดใส ในใจเบิกบาน มีน้ำมีปลาอยู่ มาเลย มามามาเร็ว ให้เบิ่งพูนเบิ่งห่วยมัน น้ำไหลบ่ ไปเฮ้า ไปซับน้ำใหม่พร้อม ไปกันเลยค่ะ ทางไหนเฮ้า ทางมันออกได้บ่วะ ทางผีทางผี ปลาบืนบ่เนาะ มีปลาบ่ ไปทางพุ่น เออเขาแม่น้ำพอดีพอดี ใส่ปุ๋ยแล้วตอนนี้ โอ้ยตกหลุม เดี๋ยวน้องใหม่เนาะ ต้นมะขอ กลางทงตา สมัยเป็นเด็กหน่อยมาต้นนี้ เป็นหน่วยว่าบุ มันเป็นย่ำใดล่ะเหรอ ปัดคือหกแต่ทั้งนั้นเฮ้ยไปได้ ลกหญ้าเขาบ่นอ พอเดี๋ยวลกนิดเนาะหน่อยๆนึง ใส่กันไปน้ำกันกินน้ำกันนะ โอ้ย ขออภัยเดี๋ยวไพ่เบิ้งหวยเนาะ เดี๋ยวปิดกัน อันนี้มันสิหมดโอ้ย ตะโค้งลงมาเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่ตอนนั้น โอ้ยอะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ตัดหญ้ามาหอดพี่ตอนนี้ไหม โอ้หญ้าใบม่อนก็มี ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ โอ้ย น้ำค้างบนยอดอย่าจับปัดอ่ะ เมือน น้ำค้างบนยอดหญ้า เอ๊ะ โอ้ยน้ำค้าง สวยไปอีกแบบ ฮะ ก็มีคลองตรงนี้ ตรงนี้น้ำห่วยมาปีหนึ่งเปื้อลงไปหมดเลย ปรับไม่ได้นี่ปรับพื้นใหม่ปรับพื้นที่ใหม่ โอ้ยแต่มี ปลาครอแถวนี้ไหม เห็นไหมนี่ไหม <coughs> ต้นยูคาลิปตัส นี่เห็ดบ่ เห็ดยูคาบ่ออกดีวะ เห็ดทางแถวนี้บ่ค่อยมีเด้อค่ะ เอาเชือกมาปล่อยอยู่ โอ้ ฟังเสียงน้ำห้วยไหล ไปยังไงนั่นไปได้บ่นอ ฟังเสียงน้ำห้วยไหลค่ะ เรื่องน้ำห้วยยังได้ไปได้วะทางขาดไหม โอ้ยตกซะเนาะ ว้า ไปบ่ได้ไปบ่ได้ ต้องอ้อมทางพุ่น น้ำมันไหลไหมค่ะ มันปล่อยน้ำออกตัวนี้ ฮะ ว้าน้ำห้วยน้ำห้วยห้วยทางพุ่นไปบ่ได้ ต้องไปทางอื่น ต้องไปอีกโค้งอีกทางหนึ่งน้ำมันขึ้นหลาย เอื้อบ คนอยู่ค่าได้หลาย เออเบิ่งหน่อใหม่เนาะ เตรียมมีดมาด้วยเดี๋ยวมาเบิ่งหน้า เตรียมมีดเตรียมผ้ามานำ ว้าโอ้ยเขางามเขางาม งามคักงามเนี่ย ห้าอยู่ไกลถนนพร้อมกัน อันหนองสะพัง โอ้ยแต่มีกุ้งแท้ ใส่กุ้งเนาะ พูดโรงเรียน นี่วัด งานวัด งานอนามัย ว้าใครหอดหรอขออภัย ว้า งามขนาดข้าว โอ้มีกุ้งแท้นี่ยุ่มยิบยุ่มยิบอยู่นั่น ว้า สอนกุ้งเนาะ ส่วนเด็กหน่อยมาสอนกุ้งกันนะ หอดแล้วก่อไผ่ ก่อไผ่ป่า นี่นอบ่ ฮะ โคตรกะสิมาสับอยู่เด้เนาะ บ่มีนอคนมาสุโอ้ยนั่นเด้อันเด้นอหนึ่งไหม ให้นอหน่อยๆบ่ได้เอาเสียมานำ อยู่ลึกเออ จอบตาสีลม บ่มีนอบ่มีนอ มีมีอยู่แต่มันน้อย ว่าเอาไปเอาในสวนเขาเนาะ บ่คือต่อดอกอันหน่อไม้ อันนี้ หน่อไม้ที่สวนเราเยอะอยู่ไปเอาที่สวน โอ้ บริการหนาเหลี่ยมบริการหนาแหลม คนสับอยู่ เจ้าไปสับไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเออ งามอีหลี งามจักรอบแล้วบุ ว้า รอดกัน รอดรวดน้ำคือสิขามเอา ชืบ โอ้ยหัวข้า เออออกแล้ว เอ้ยจ้ะ อันนี้คือหนองสะพังค่ะ ที่เจ้าลงป่าปี ก้อนนั่น ปีที่แล้วล่ะ ออกมาเรียนออกกำลังกายอยู่เนาะ ว้า เมฆฝนมาอีกแล้วพูด โอ้ยเดี๋ยวมือหลังพาไปเบิ่งหวยทางพูน หวยน้ำไหลจนๆอยู่ ไปเฮาขึ้นบ้าน มื้อนี้ก็พาชม คลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะพาชมธงแค่นี้เนาะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีไปกับทุ่งงามๆค่ะ ทุ่งข้าวเขียวขจี